มื้อนี้ Kongkilintho สิมาสอนวิธีการลบแผ่นเพจที่เราบ่ได้ใช้ออกจากเครื่องถาวรแต่ก่อนที่จะไปเบิ่งอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เนาะกด Subscribe ช่อง Kongkilintho เพื่อจะบ่ได้พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวพวกเราไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะวิธีลบง่ายๆก่อนอื่นหมดให้ทุกคนเข้าไปที่ Facebook เนาะอ่าแล้วไปหาอ่าอยู่ที่คีย์สามขีดเนาะสามขีดข้างๆนี้อ่าแล้วคลิกไปที่คำว่าเพจอ่าและไปเลือกเพจที่เราต้องการที่จะลบอ่ายกตัวอย่าง Kong จะลบเพจนี้เนาะอ่าและให้ทุกคนคลิกใส่อยู่ที่ฟันเฟืองอยู่ข้างเทิงเนาะอ่าและคลิกใส่คำว่าทั่วไปโอเคอ่าและคลิกใส่อยู่ที่คำว่าลบเพจอย่างถาวรอ่าคลิกไปแล้วคลิกใส่คำว่าลบเพจเพื่อยืนยันโอเค ที่นี่เฮาก็ได้ลบเพจแบบถาวรแล้วเนาะสำหรับเพื่อนๆคนใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วอ่ายังบ่ทันเข้าใจเทื่อเนาะสามารถ inbox ได้หรือบ่ทันกดติดตามเนาะอย่าลืมกดติดตามเพจ Kongkilintho.